ที่นี่คือที่ที่คนไทยทุกคนควรมาสักครั้งวันนี้จะพาทุกคนไปตะลุยกินถนนคนเดินเชียงคานปี
วันนี้
สองพันยี่สิบห้า ที่ผมชอบที่นี่มากเพราะอากาศเย็นเป็นเมือง slow life แล้วอาหารอร่อย ร้านแรกเนี่ยเป็นร้านโรตีประจำถนนเลยใครไปก็ต้องร้านจะชื่อโรตีผีตาโขนเมนูที่ผมแนะนำจะเป็นโรตีข้าวโพดคนที่ไม่ชอบโรตีบอกเลยกลมกล่อมไม่น่าเชื่อ
ร้านกิน เมนู จากชีส
มาต่อกันที่ร้านเฮือหลวงพระบางเดินทะลุออกมาจะเห็นวิวริมโขงเลยเขาจะมีเมนูแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเยอะมากจานนี้คืออั่วหมูวุ้นเส้น
มา ร้านนี้ และ อย่าง
และจานนี้น่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วตำหลวงพระบางถ้าจะมาให้ถึงเนี่ยต้องกินต้มยำปลาแม่น้ำโขงอาหารทุกอย่างเนี่ยวัตถุดิบดีสะอาดรสชาติไม่จัดนะครับกินข้าวเสร็จแล้วก็มาต่อที่ร้านไอติมบายที่เจ้าของร้านร้านนี้เนี่ยน่ารักมากเขาเนี่ยจะเป็นไอศครีมกะทิกับแคนตาลูปนะครับเสร็จแล้วก็มาต่อที่ร้านกุ้งเสียบปูเสียบอันนี้นะครับเป็น
และ ครับ กิน อย่าง ร้าน
signature ของเชียงคานหลายร้านให้เลือกนะครับแต่น้ำจิ้มป้าบัวไลเนี่ยแซ่บใช้ได้มาขนมชนิดนี้ใครรู้จักคอมเมนต์บอกทีนะส่วนใครไม่รู้จักนี่คือข้าวปลุกงาร้านนี้เนี่ยเขาเอาไปย่างแล้วโรยด้วยน้ำตาลแล้วก็นมข้นรสชาติเนี่ยคล้ายๆโมจิอร่อยเลยร้านถัดมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นที่นี่เลยครับเป็นปาท่องโก๋ยัดไส้ก็มายืนดูเพลินๆนะครับอันนี้เขาใส่ไส้หมูปาท่องโก๋ที่แปลกดีนะแต่ที่ผมชอบเนี่ยคือชอบไส้กล้วยนะครับแล้วเขาราดนมลงมาด้วยใครที่มีร้านอร่อยอยากแบ่งปันคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วฝากกดไลค์กด
มีอยู่หลาย ถัด ส่วน ร้าน รถ ร้าน ไส้ เป็นสับ ถ้า
repost ด้วยครับ